สองผู้บริหารแฟรนไชส์ชื่อดังบริษัทเป๋าตุงฟู้ดจำกัดนำทัพรับ2รางวัลแห่งปี ยังคงประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับธุรกิจแฟรนไชส์ร้านขนมจีบซาลาเปาเป๋าตุง สูตรภัตตาคาร โดยบริษัทเป๋าตุงฟู้ดจำกัด ภายใต้การดูแลบริหารงานและควบคุมคุณภาพของสองผู้บริหารคนเก่ง คุณเดชาวัฒน์คงอยู่ และคุณกฤษธนพรคงอยู่ และจากความสำเร็จดังกล่าวทำให้ล่าสุดถูกรับคัดเลือกเข้ารับรางวัลใหญ่แห่งปี ไปเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา ณ ห้องบอลลูมโรงแรมอมรีดอนเมืองแอร์พอร์ตกรุงเทพ โดยคุณเดชาวัฒน์คงอยู่ ถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลเอเชียนอวอร์ด 2022 ในสาขาบริหารธุรกิจ และคุณกฤษธนพรคงอยู่ เข้ารับรางวัลคนทำดีต้นแบบสังคมแห่งปี 2565 คนไทยตัวอย่างครั้งที่ 9 ในสาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมดีเด่น
ครับผมเดชาวัฒน์คงอยู่ครับ
ค่ะ
ค่ะ กิตธนพรคงอยู่ค่ะ
วันนี้ใน ธุรกิจของเราได้มีการเสนอชื่อเข้ารับรางวัลนะคะรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกภูมิใจครับ
อ่ะ
ภูมิใจและก็ยินดีอะค่ะ
พูดถึงตัวธุรกิจที่ทำหน่อยค่ะเป็นธุรกิจแฟรนไชส์เกี่ยวกับในเรื่องของอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นชื่อแบรนด์
เป๋าตุงครับ
ค่ะจุดเริ่มต้นของการทำแบรนด์มาได้ยังไงคะ
เป๋าตุงฟุตครับ เริ่มจากจุดเล็กๆฮะเริ่มจากจุดเล็กๆแล้วก็เริ่มขยายโตขึ้นโตขึ้นจนเท่าทุกวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ขยายไปกี่สาขาแฟรนไชส์แล้วคะ
ประมาณ300สาขาแล้วครับ
พูดถึงความสำเร็จในการขยายสาขาได้มากขนาดนี้เพราะอะไรคะ
เราเริ่มจากจุดเล็กๆแล้วก็ค่อยก้าวขึ้นไป
ค่ะ
ใช้แนวคิดคือการแบ่งปันและลดจุดเสี่ยงของคู่ค้าฮะ
ค่ะ จริงๆพอขยายมากขนาดนี้ยังมีการวางแผนที่จะขยายต่อไปเรื่อยๆอีกประมาณกี่สาขาคะที่วางเป้าไว้ในปีนี้อะค่ะ
ไปปีนี้น่าจะ500สาขา
ค่ะพูดถึงจุดเด่นในเรื่องของแฟรนไชส์เราหน่อยค่ะในเรื่องรสชาติอาหารในเรื่องของการเลือกวัตถุดิบนี่เป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็วัตถุดิบของเราก็จะเน้นคุณภาพนะคะ สินค้าของเรา 1 ไม่มีสารกันบูด ไม่มีสารกันเสียนะคะ เชื้อราก็ไม่มีนะคะ คือทำผลิตวันต่อวันค่ะ
ค่ะนะคะ
ค่ะแล้วก็แป้งจะเน้นรสชาตินะคะ แป้งจะน้อย แล้วก็ไส้จะเยอะ ราคาก็ไม่สูงมาก คือชั้นกลางลงมาข้างล่างสามารถทานได้ค่ะ
อย่างนี้ในเรื่องของการควบคุมคุณภาพของแฟรนไชส์ในเรื่องของรสชาติอาหารในแต่ละสาขาเราควบคุมคุณภาพยังไงคะ
ของทุกอย่างจะต้องออกจากโรงงานหมดค่ะคือควบคุมโดยที่เราใช้แฟรนไชส์เป็นตัวกำหนด
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจะต้องขายในราคานี้เท่านั้น
ค่ะอย่างงี้มี
แผนการขยายตลาดก็คือตอนนี้เราวางแผนก็คือ ลดความเสี่ยงของคู่ค้าก็คืออย่างชุดแฟรนไชส์ที่รับของเราไปเนี่ยเราพยายามที่ให้ลูกค้าคู่ค้าเราเนี่ยลดความเสี่ยงก็คือ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีการให้ยืมชุดแฟรนไชส์ฟรี
ค่ะ
ครับ ก็เลย
ก็คือสามารถเอาแฟรนไชส์ฟรีโดยที่เอาไปขายได้เลย
ใช่ครับ
ค่ะนะคะ
ก็เลยขยายตลาดได้ง่ายขึ้น
ค่ะนะคะถ้าใครสนใจแฟรนไชส์หรือว่าอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย สามารถเข้ามาดูรายละเอียดหรือว่าเข้ามาติดต่อสอบถามราคาแฟรนไชส์เริ่มต้นที่เท่าไหร่อะไรยังไงคะ
เริ่มต้นที่ 9,900 ครับ
ค่ะ
9,999 บาท
ค่ะ แล้วก็ถ้าสนใจสามารถเข้าไปดูได้ที่ไหนบ้างคะ
ติดต่อได้ที่เพจเป๋าตุงฟู้ดจำกัดครับ ติดต่อได้เบอร์ 0893616359
สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ขอฝากนะคะธุรกิจเป๋าตุงนะคะเป็นธุรกิจที่สามารถที่จะ
อ่ะ
เป็นธุรกิจของเราได้นะคะของตัวท่านเองท่านอยากจะมีธุรกิจเล็กๆนะคะหรือว่าอยากจะมีรายได้เสริมหรือรายได้หลักนะคะสามารถติดต่อเป๋าตุงได้นะคะเป๋าตุงเป็นตัวแทนหรือเป็นผู้ ลงทุนนะคะแต่เพียงแค่ท่านสนใจที่จะอยากจะมีรายได้เสริมนะคะหรือรายได้หลักนะคะสามารถติดต่อเราได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ